ให้ตายสิ
พี่เขย ข้ามาช่วยท่านแล้ว
อืม ที่จริง เจ้าไม่จำเป็นต้องบ้าระห่ำให้มาก
หืม เจ้าพยายามสะกดรอยข้าอย่างลับๆหรอ นายน้อยในอนาคตของโถงศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทรา เจ้าสามารถค้นพบตาเฒ่าผู้นี้ที่ซ่อนตัวอยู่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้อาวุโสเฟิงเฟยหยาน มันเหมือนท่านอยากรู้อยากเห็นมากกว่าข้านะ เฟิงเป็นห่วงเกี่ยวกับอนาคตของนิกายเทพหงสา ถ้างั้น ออกเดินทางตามหาเฟิงเซี่ยเอ๋อและทำให้นางเป็นของข้า แล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า แม้ว่ามันจะตัวนิดเดียว กล้าพุ่งออกมาแล้วโจมตีเราหรอ เหลวไหล ท่านว่างั้นไหม
เอาชนะอสูรลมปราณฟ้าด้วยหมัดเดียว ทำได้ดีนี่
พี่หยุน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ